ครับผมก็สวัสดีตอนเช้าๆครับมื้อนี้ก็พาหาอยู่หากินอีกคือเก่าพี่น้องครับผมมาเลาะเบิ่งเป็นดอกกระเจียวเป็นเห็ดขอนขาวเนาะป่านี้ผมก็เคยมาเก็บแล้วครับ ก็เลยลองมาหาเบิ่งอีกครับว่าถ้ามันออกอีกนะมื้อนี้บรรยากาศ อากาศดีครับผม มีลมพร้อม เอ้าไปเลาะเบิ่งมาทำพอได้อยู่ได้กินอืมนี่ครับ ขึ้นได้ๆครับ ขอนขาว ขอนหนึ่งนี่เอาแกงใส่หน่อไม้แซ่บปานหยังครับบานเร็วคือกันครับผม มาข้างก่อนยังยังตุ่มๆอยู่นะครับ อันนี้ผมแม่นนี่อีกครับผม สามสี่ดอกขึ้นบ่หลายครับ มองแล้วหน่อยดอกกระเจียวครับผม ดอกน้อย ดอกหนึ่งครับ ดอกนี้กำลังพอดีครับผม ดอกอ่อนๆ กินแซ่บครับผม ดอกอ่อน กินได้ทั้งก้านอืมก็ขึ้นน้อยแท้สองดอกครับผม นี่ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งขอนเก่าครับผม อู้ดอกกระเจียวเอาดอกกระเจียวกัน งามอยู่ ของเก่าที่ผมเคยเก็บ อยู่แถวนี้แหละ ขึ้นบ่ บ่ขึ้น บ่มีครับผม แสดงว่าเมื่อวานนี่ลมแรงครับ ต้นไม้หัก สองดอก สองดอกมันไงครับ สิเบิดแล้วบ่ อันนี้กำลังขึ้น ก็บ่เป็นดอก กระเจียวขาวครับผม นี่อันนี้กินแซ่บเป็นสมุนไพรนะครับ กินเป็นยา ไปลวกกิน อึ๊บ นี่อันนี้สิอ่อน ดอกหนึ่ง ได้อยู่ครับ มื้อนี้ดอกแก่บ่เอานะครับผม เอาแต่อ่อนๆเนาะ ก้านมันกินแซ่บนี่ ก้านมันกินได้อยู่ครับผม พอได้อยู่ครับดอกนี้ ขาด บ่เป็นหยังครับ ดอกน้อย ดอกหนึ่งครับ นี่ไปลวกกินกับป่น ดอกหนึ่ง นี่ ดอกแก่นี่มื้อนี้ผมบ่เอาครับปล่อยไว้ ให้มันขยายพันธุ์ต่อไป อู้เห็ด เห็ดจีกระเดียนครับผม อืม เนี่ย เห็ดกำลังออก ฝนตกเมื่อวานนี่ครับ ดินชุ่มอยู่เอ้า เห็นหน้าตาเห็ดแล้วอีกบ่โดน ขอให้ฝนมันตกดุๆก็สิได้เก็บเห็ดแล้วบัด ออกแท้ละป่านี่เพราะว่าไฟบ่ไหม้ครับป่านี่ ป่ายังสมบูรณ์ อู้กำลังงามๆครับดอกนี่ นี่ครับ หมองนี้มีเป็นสิบดอกครับผมว่าแก่เบิดแล้ว มื้อนี้เว้นไว้ก่อนครับเอาไปหลายก็กินบ่เบิดพี่น้องครับผม หลายดอกกำลังงามๆดอกกระเจียว โอ้ยพอละดอกอ่อนดอกนึง นี่ดอกอ่อนนี่กินแซ่บครับผม อืมดอกแก่ก็กินได้ครับผม นะ เลือกเอาดอกมื้อนี้ บ่ได้ หลายอยู่แต่ว่าแก่เบิด ดอกหนึ่งครับ อีกดอกหนึ่ง อืมดอกนี้ไหม อวบดีครับดอกไง เอาก่อนดอก งามเลยครับ นี่ ดอกกระเจียวมื้อนี้งามๆเลยครับ เอาดอกอ่อนๆ เก็บมันไม่ค่อยเห็นครับผมเห็ด กระเจียวขาว ดอกบ่ค่อยใหญ่ครับดอกนี้ เอา มาบัดนี้กลายเป็นเห็ด หูหนูครับผม เห็ดหูหนู เอาคือเก่าครับ บ่ค่อยงามปานใด ครับ บัดถ้าได้เติมกัน สองดอกครับ พอได้อยู่ ดอกนึงครับผม ดอกหนึ่ง ขาด อีกดอกหนึ่ง ได้อยู่ เอาละครับผม เบิดมองหาครับผมเห็ดไอเห็ดคอนกับบ่ออกนะ ผมก็เลยได้เป็นดอกกระเจียว มาหลายเติบมื้อนี้ มื้อนี้ก็เลือกเอาดอกอ่อนๆครับไม่ได้เอาเบิด ดอกขาวๆแบบนี้ครับ ไปต้มไปลวกกินแซ่บครับผม ดอกอ่อน เห็ด เห็ดขอนขาว จกมาให้เบิ้งรถครับ นี่ ได้น้อยเดียว อันนี้ดอกแก่ เห็ดหูหนู ก็ได้คอนเดียวน้อยๆครับผม ไว้นี่แหละ เห็ดหูหนู นี่ครับผม แกงใส่กันเบิดนี่แหละ <laughs> แกงใส่หน่อไม้ครับเห็ดอันนี้แซ่บอยู่ เอา ก็ได้อยากก็ได้กิน งามอยู่ครับมื้อนี้ดอกกระเจียว แต่ว่ามันก็บ่หลายนะครับแก่เบิด นี่แหละ มื้อนั้นก็กินกับป่นปลาครับผมมื้อนี้ก็ ลองเอาไปกินกับลาบกับ แจ่วกะแซ่บครับผมผมสำหรับคลิปนี้ก็ หาได้เพียงเท่านี้ครับผมก็เก็บพอได้อยู่ได้กินพี่น้องครับดอกกระเจียวก็บ่อยากเก็บไปหลายเนาะเอาไว้ให้มันขยายแพร่พันธุ์แหน่จักหน่อยครับผมมันก็เริ่มหายากแล้วดอกกระเจียวก็ได้แต่สมัยแต่ก่อนนี่หลายคักนะครับดอกกระเจียวบ่ค่อยมีคนสนใจนะครับทุกมื้อนี่เพิ่น ขุดหัวเอาไปขายนะครับผม เอาไปขายหัวมันน้ำก็เลยเริ่ม หายลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับแล้วก็ตายไปแน่ ไฟไหม้แน่อหย่างพวกนี้ครับผมก็ เหลืออยู่บ่หลายดอกดอกกระเจียวสำหรับในป่าอยู่ธรรมชาตินะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ หามาฝากพี่น้องได้เพียงเท่านี้ครับผมก็ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะอายุหากินทางใดก็ฝากติดตามครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวกลับบ้านก่อนครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ